แต่มันตีชัวร์ไง ตีค่อนข้างชัวร์เลยอ่ะ
โอ้
ต้องไปดูมันมันแข่ง
จริงจริงจริงๆตีตีตีเจ้าเล่ขนาดนี้กินยากจริง
เหรอ
เออ มืออย่างเงี้ยมืออย่างเฮียน้ำมืออย่างเซนตีประคองเงี้ยตีกินโคตรยากเลย
อ๋อเหรอ
ไอ้เส้นน่ะมันโดดขึ้นมาเหมือนจะตบปั๊บนะมันมันปัดเลยนะ
อ่า
ลูกทิ้งบอมเลย
เออ
เออ
ทิ้งบอมนี่ยังรับยากลูกตบเองนะ
คือสอง สองคนน่ะลงมารับลูกตบแล้วอ่ะ
อ่า
ไอ้เส้นเนี่ยมันลอยขึ้นไปนี่มัน ปัดเลย กลายเป็นบอมลงมาเลย
เหรอ
Viktor ไม่ไม่ได้ไม่ได้คู่เซนนะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้อะไรงั้นน่ะ
ได้หรอก Viktor น่ะคือเขาเขาหนักเขาหนักจริงแต่การทำเกมไม่ค่อยดี
อ่า
คือเขาเรียกว่าการวางอ่ะวางเกมคือเขาได้แต่หนักไง
อ่า
คือคนตีหนักน่ะส่วนใหญ่คนทั่วไปจะมองว่าเฮ้ยคนนี้ตีเก่งแต่จริงๆลงไปแข่งมันไม่ใช่นะ
อ่าอ่า เหรอ
มันไม่ใช่
คุณลองวัดวัดความตบเด็กไอ้
ไม่เพราะเออผมดู
น่ะ อาร์มเสื้อแดงนะตบแรงที่สุดในเกมแต่เขาไม่ได้เก่งสุดในเกมนี้นะ
อ่า เหรอ
ไอ้อูก็ตีฉลาดอูอูเขียว ไอ้นู้นก็ตีฉลาด
ถ้าในคอร์ดในคอร์ดนี้ไอ้น่าจะเป็นไอ้อูมั้งคอร์ดเนี่ยสี่คนน่าจะเป็นไอ้อูเออ
ประเภททีอ
คือบางทีดูแค่นั้นไม่ได้ไง
ประเภทตบอย่างหนักเลย
โอ้เคยเจอตอนแต่ตอนตีไม่เป็นนะไม่ใช่ตอนนี้นะตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยเป็นนะตอนแรกๆเลยเจออาจารย์ไพศาลอาจารย์บัณฑิตแล้วผมไม่รู้นึกว่าเป็นอาแปะสองคน
อ่า
เกือบตาย โยกลากไส้ไหลสามจังหวะตลอดอ่ะมึนชิบหาย
เหรอ
วิ่งไปทางไหนลูกไม่ไปคนละทางตลอด มีหลอกหลอกลูกตาด้วยตาหันไปทางซ้ายลูกแม่มาทางขวา
เอาง่ายๆเขาวิ่งขึ้นไปข้างหน้าแล้วไม้เขาสูงๆเนี่ย เรามองยังไงเขาก็หยอดแต่พอเราวิ่งขึ้นมาปั๊บเขาก็ดกไม้เลยปึ้ง
เออ
เขามองจังหวะเราไง
มือแม่งคนละมือเลยอ่ะแล้วไม่รู้เรื่องเลยเละเลยเละเป็นโจ๊กอ่ะ
คือเขา เขาเขาเขาตั้งไม้สูงๆไปอย่างเงี้ยปั๊บเหมือนทุกคนน่ะถ้าไม้สูงๆยังไงก็หยอดใช่ไหม
เออ เออเออ
แต่ถ้าเกิดเราวิ่งขึ้นมาแบบผีผามนะ
ไปเลยฮะ
แกกระดกไม้อย่างนี้เลยแล้วปึ้งไปเลยข้างหลังเราก็แอนเด็กเพราะเราวิ่งขึ้นมาแล้วอ่ะ
ใช่
คือคนที่เขาตีแบตจะรู้เขาจะแบบอ่านอ่านจังหวะ
ยังมีจังหวะสามอีกตอนตอนที่ให้บาสเปลี่ยนคนออยบาสลงไอบาสไวกว่าเยอะมันกระชากกระชากหลังพวกเขาถอยหลังเขาเปลี่ยนเป็นเลี้ยวอ่ะมีจังหวะสามอีกโหชิบหายอ่ะโหชิบหาย
เออ
เล่นไม่ต้องรับเลยอ่ะ
พี่บานนี่เร็วๆแล้วนะ
ก็เขาหยอดมาใช่ไหมก็หลงหลงไปจะรับเขาเขาดีดไม่ถอยเตรียมรับใช่ป่ะเลี้ยวอีกทีนึงไม่ต้องรับแล้วเลิก
เออ
เก่งมากอ่ะเรียกว่าคนละมือเลยสู้ไม่ได้จริงอ่ะ
บาสอ่ะบาสบาสเขาเล่นหน้าดีถ้าเล่นเล่นกับบาสเมื่อกี้ตอนที่ว่าแต้มแรกๆที่เราเราตามอ่ะเนาะตอนหลังๆเราแซงเพราะว่าเปลี่ยนจังหวะเป็นกระชากหลังเพราะบาสเขาตีอยู่หน้าเขาหยอดหยอดหยอดตลอดเราอะเสียเปรียบ
เออ เออ เออ
ก็ตีกระชากออกซ้ายออกขวาเราก็เลยแก้ตอนนั้น
อ่า
ต้องแก้เกมในเกมเลยคือมันต้องต้องแก้ต้องพลิกในเกมตลอดเวลาไง มันไม่ใช่ว่าจบเกมแล้วออกมาแก้ไม่ใช่
อืม
แก้แก้เป็นลูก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 เลย
ผมถ้าออกลูกแรงได้นะผมว่าผมก็ยังมีสิทธิ์แข่งกับเขาเนี่ยออกลูกเบามันไม่มีประโยชน์ทำอะไรเขาก็รู้ทันหมด เบาไป
ติที่คนเยอะนะแต่ทำไมมันไม่เหลือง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 
แต่วันนี้ไม่มีข่าว ข่าวนี้แล้วไง
โหดมาก
อืม
ถ้าเอามือโหดสุดตอนนี้ต้องไอ้ไอ้แบงค์ตบแรงสุดไอ้ไอ้อาร์มตบแรงสุด
เสื้อเขียวเนี่ยเหรอ
ถ้าในในนี้ต้องแบ็คต้นเหนือกดแรงคนละมือ
อ๋อถ้าต้นต้นนี้มันคนละมือแล้ว มีแรงด้วยนี่คนละมือเลย น้องเขาไม่มาน้อง
ชายเดี่ยวมือสองประเทศไทยนะ
น้องเขาสดกว่า
อดีต อดีตชายเดี่ยว
ไอ้เสื้อเหลืองเนี่ยเก่งมากนะแบ็คตบอะนะไอ้เสื้อเหลือง
เสื้อเหลืองแค่มือซีเองซีบวกก็ได้อ่ะเกือบเกือบก็ได้เกือบเกือบซีบวกก็ได้ซีบวก
ตบแบ็คตบนะพี่ แบ็คแบบสะบัดนี่
ถ้าตีกับเขาตัวเองก็อย่าตีโดดตีเข้ามือเขาเพราะว่าเขาสูงที่ตีกับมันบ่อยจะตาย
โอ้โหยังโหดยังโหด
ผมว่า ถ้าเขาซีบวกเข้าไปได้ถึงไหนวะผมว่าซีซีแชมป์เลยแหละแต่ว่าซีบวกไปได้ถึงไหนวะไม่มั่นใจนะผมว่าซีบวกมีหนักกว่านี้
เข้าซ้ายไงเราก็ต้องตีตีให้แบบว่า overhead ด้านโกเขาบ่อยๆ
ถ้าตีให้ดีๆต้องตีตีเจ้าเล่ห์เหมือนในเซนนะแล้วตีแรงๆเหมือนเหมือนอาร์มนั่นแหละสบายเลย
โอ้โห
นะ
เขาตกแบบเข้ามือพอดีหมดเลยอันนี้ยังไม่ได้ขยับเลย ยังไม่ได้ขยับไปไหนเลย
เขาบอกว่ามันต้องแบบมีแรง
เขาตก
ดังคิตตี้นี่มันเหมือนสายด้วยนะ ไอ้อย่างเงี้ยตบธรรมดาดังนะเนี่ย
เห็นเซนตีไหม
ผมเล่นกับไอ้เสื้อเหลืองนี่เรียกว่าเหมือนตบหนักแต่พอมาเทียบกับคนสี่คนแม่งตบเบาเลย
มือเซนมันตี
จริงๆจริงๆถ้าใช้มีพลังด้วยก็ใช้แบบไอเซน
มือเซนตี
สบาย ไม่งั้นเซนต่างจะได้แชมป์มือบีได้ไง
แชมป์มือบีเลย
เออ มันขึ้น
ตอนนี้นะแชมป์มือบีเลย
ตอนที่มันมีแรงนะไม่ใช่ตอนพิการแบบนี้ ตอนนี้มันพิการไปแล้วหมดสิทธิ์ ขึ้นไม่ได้แล้ว
แต่แชมป์มือบีเลย
ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่ฟอร์มอย่างนี้นะฟอร์มฟอร์มระห่ำหน่อยฟอร์มแบบนู้น
เออผม
ฟอร์มระห่ำระห่ำแต่ตีฉลาดหน่อย ถ้าฟอร์มนี้ไม่ได้หรอกว่ามือบีโหดจะตาย
ใช่มือบีนี่ก็พี่ดอนแล้ว โอ้โห
ก็มันคุมมาแปะได้แชมป์รายการอะไรนะทีมดีทีม
เออใช่
เออคุมมาแปะนะแปะ
มันมันตีคุมมาตลอดนะที่มันได้ถ้วยมาไม่ธรรมดานะเว้ยจนจนพิการเนี่ย
เออ
ไม่เหลือสักชิ้นเลยสี่ข้อต่อไปหมด
ตีคู่ไอ้อาชนะคู่ปูลินนี่ที่มีเยาวชนทีมชาติมาคุม
อ๋อเหรอ
เออ
คู่คู่ใครนะ
คู่กับไอ้ตายนะไอ้ตายเราเนี่ยไอ้ตายผู้หญิงอะ
อ๋อเหรอ
เออ
เออ
ตายไม่เบานะ
แล้วชนะคู่ครู
อุ้ยตายตายเก่งอะพี่
แต่ลงลงมืออะไรบีนะเว้ย
ทีมฮะ
ลงมือบีเลยเหรอ
ตีตอนนั้นลง
เออ
ไอ้ตายลงมือบี
ที
อ๋ออ๋อตายมันบี
เลยเหรอบ้า
ตายน้องตาย
ซีใช่ป่ะ
ตอนที่
ตอนคู่น้องตีก็ซี
คู่กับครูลิลลี่คู่กับน้องที่เป็นเยาวชนทีมชาติ
แต่คู่ไอ้ต่ายมันเคยได้บีจริงๆนะมันเคยได้บีครั้งหนึ่ง
เคยเคยเคยชนะบีเหรอ
แล้วมันคู่ผู้หญิงมาได้มือซีมาเป็นตับเลย
อ๋อไม่ไม่มันเป็นประเภทคู่ผสมเป็นประเภทคนละบอกถ้าถ้ารายการใหญ่ก็คือเป็นประเภทคู่ผสมอย่างเดียวเลย
อ๋อต้องแยกคู่ผสมเนาะ
อ๋อ
อืม
ผมก็ว่าตรงนี้ได้ มือบีแม่งอย่างโหด
มือบีอย่างไอ้ตายกับเซนก็ไม่รอด
คือใช่เขา
ถ้าถ้าเป็นถ้า
แค่ลงสายคนเดียวก็ตายแล้วอ่ะ
ออกแล้ว
ยังรับได้เว้ย
<laughs>